ครับเดี๋ยวจะเป็นการทดสอบประสิทธิภาพปืนลำกล้องนะครับที่มาเปลี่ยนใหม่นะครับ นะฮะ
ปืนที่ทางบชนะครับมาเปลี่ยนปรับปรุงให้ครั้งนี้นะครับเป็น ไอ้ปืนไรเฟิล m 4 นะครับโดยพัฒนาเอาปืน เอ็ม หก เอ หนึ่ง มาพัฒนานะครับมีการเปลี่ยนลำกล้องทั้งหมดเปลี่ยนชุดชิ้นส่วนทั้งหมดนะครับซึ่งชิ้นส่วนเนี้ยมันเป็นชิ้นส่วนของโค้นโดยตรงนะครับไม่ได้มีการตัดแต่งลำกล้องหรือว่าดัดแปลงชิ้นส่วนอื่น นะครับในส่วนแรกก็คือเป็นชุดลำกล้องพร้อมนะครับโครงนำนะครับพร้อมฝาประกับ นะครับชุดสองคือชุดโครงหูหิ้วตัวนี้สามารถถอดได้นะครับรางเป็นราง Picatinny นะครับมาตรฐานชุดพันท้ายนะครับพันท้ายยืดหดกระบอกต่อท้ายนะครับแหวน แหวนรองนะครับแหวนขันเกลียวนะครับแล้วก็ตัว buffer ข้างใน ตัวแกนแหนบ ในส่วนของโครงนำยังเป็นตัวเดิมอยู่นะที่ผ่านมานะครับการ ใช้งานเนี่ยโครงนำตัวนี้นะครับรหัสของโค้นเนี่ยจะใช้รหัสเดียวกันทั้งหมดนะครับไม่ว่าจะเป็นตระกูล A หรือตระกูล M นะครับโครงลูกเลื่อมจะใช้ด้วยกันได้ นะครับทั้งการพัฒนาอาวุธปืนของเราในครั้งนี้นะครับเราจะเปลี่ยนให้อาวุธปืนทำงานได้สมบูรณ์จะไม่ได้เปลี่ยนทุกชิ้น นะครับ โครงการตัวนี้ครั้งนี้อาจจะเป็นครั้งสุดท้ายนะครับเพราะว่าชิ้นอาวุธปืนทั้งกระบอกนะครับราคาปัจจุบันเนี่ยซื้อตรงมันอยู่แค่ประมาณ สี่หมื่นถึงห้าหมื่น บาทแต่ตอนที่ทำโครงการตัวนี้นะครับปี ห้าสิบ ราคากลางของ m 4 กระบอกละแสนหนึ่งหมื่นบาทนะครับเราซื้อชิ้นส่วนมาแปดชิ้นส่วนนะครับสามารถปรับปรุงให้ท่านเห็นอยู่ขนาดเนี้ยใช้เงินงบประมาณ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทนะครับต่อหนึ่งกระบอกที่ท่านเห็นอยู่ปัจจุบันเนี่ยนะครับถ้ายิงแล้วติดเกิดติดขัด นะครับมีการแก้ไขเปลี่ยนชุดลูกเลื่อนชุดอะไรไปครับมูลค่าก็จะเพิ่มขึ้นมาอีกเล็กน้อย ถ้าเต็มทั้งหมดก็ประมาณ ห้าหมื่นสองพัน นะครับถ้าเปลี่ยนเฉพาะโครงบนทั้งหมดยังไม่รวมโครงล่างนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะจัดห้าชุดยิงนะครับในการยิงครั้งนี้ท่านผู้การภาคสี่นะครับให้เก็บปลอกกระสุนไว้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นห้า ห้านัดแรกให้ยิงทีละนัดนะครับคนยิงผู้ช่วยเก็บปลอกกระสุนนะครับเมื่อยิงห้านัดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับให้ safe หยุดยิง นะครับ แล้วก็วางปืน นะครับเข้าใจไหมครับแล้วก็เก็บเดี๋ยวผมจะเก็บกระสุนเสร็จเรียบร้อยเก็บปลอกเรียบร้อยลงหมายเลขเรียบร้อยหลังจากนั้นให้ท่านทำการทดสอบการทำงานของอาวุธปืนคือยิงทีละนัดยิงเป็นชุดครับเมื่อหมด นะครับให้ทำกระสุนแล้วก็ดำเนินการยิงไปได้เลย นะครับถ้าอาวุธปืนกระดอกไอกระบอกไหนเนี่ยชำรุดนะครับให้ยกมือ safe ยกมือไว้นะครับให้ค้างไว้แต่ยังไม่ต้องออกจากแนวยิงนะครับรอให้ ให้แนวยิงยิงเสร็จก่อนนะครับมีใครไม่เข้าใจไหมครับ โอเค นะครับห้าคนแรก ชุดนี้ใช่ไหมครับ ยิงเก็บปลอกห้านัด ห้านัด ห้านัด เริ่มยิง เริ่มยิง ยิงซ้ายขวา จำที่
ยิงเสร็จแล้วนะ
จำที่
เรียบร้อยแล้วนะ
ซ้ายขวาพร้อมพร้อมยิงทดสอบการทำงานชุดปืนเริ่มยิง
อืม
จบ
อืม นี่จรวดเอ็กซ์
หล่นแล้วเหรอ
จรวดเอ็กซ์โซที่ มันยิงมาถึงนี่เลย อันตราย
ต่อไปเอา
เหมือนเหมือนกันไง
ไหนๆก็ใช้ได้
หัวคนก็ได้
สีเดียวกันก็ต้องเปลี่ยนเลย เป็นของใหม่ไปเลยนะถอดด้ามเลย เอาเลยเอาหมดเลยนะเอาอ่ะ
ผมเห็นเมื่อกี้ที่มันไปยิง ยิงโม่ไม่ได้
ไปไงกัน ไปขายมัน
ชุดนี้เจ็ด
ถุงพอป่าวะ ฮะ